ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ดนัยรัตน์นะครับจะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับหลักการในการออกแบบองค์กรดิจิทัลกันครับอาจารย์ครับองค์กรดิจิทัลออกแบบยากไหมอะแล้วมันมีหลักการยังไงอะครับ
ครับผมทีนี้หลักการในการออกแบบนะฮะถ้าเราพูดถึงหลักเนี่ยก็คือจะพูดในสิ่งที่เรียกว่าเราต้องนับนิ้วได้เลยนะฮะว่ามันจะต้องมีไม่กี่หลักนะถ้ามาหลายๆสิบหรือหลายๆร้อยเนี่ยคงไม่ไหวที่จะให้จดจำและนำใช้ได้จริงดังนั้นเนี่ยหลักเนี่ยในวันนี้ที่ผมจะยกขึ้นมาก็คือในเรื่องของอันที่หนึ่ง
ครับผม
องค์กรดิจิทัลเราต้องมี flagship
ครับผม
flagship มันคืออะไรเหมือนเป็นเข้าเรือธงถ้าเราดูเนี่ยเรื่องของ ยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเป็นเรื่องขององค์กรใหม่ๆเนี่ยผู้นำองค์กรเนี่ยเขาสามารถอธิบาย flagship เขาได้ว่าเขาให้บริการอะไรหลักๆอย่างเช่นบริษัท
ครับผม
Apple นะครับหรือบริษัท Microsoft เนี่ยเขาบอกได้เลยว่าผลิตภัณฑ์หลักของเขาเนี่ยที่เป็นเรือธงเนี่ยคืออะไร แล้วตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกิดรายได้ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ flagship หรือเรือธงและอันที่หนึ่งเนี่ยองค์กรดิจิทัลเนี่ยจะต้องมี
อืม
flagship ของตัวเอง
Flagship คราวนี้ผมสงสัยอย่างตะกี้เนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างบริษัทที่เขามีตัวผลิตภัณฑ์เป็น flagship แล้ว
ครับ
บางองค์กรที่มีบริการเป็น flagship ล่ะครับเช่นอะไรบ้างครับ
ก็ได้เช่นกัน อย่างเช่น Netflix เนี่ยให้บริการนะฮะ
อ๋อ
Movie นะฮะเป็นเป็นบริการมี flagship ในเรื่อง Prime Time นะครับสามารถเก็บรายได้เป็นเท่าไหร่อะไรพวกนี้ว่ากันไปนะครับ
และในภาครัฐเราล่ะครับ
ในภาครัฐก็มีนะครับ flagship เนี่ยบางในหลายครั้งของบริการเนี่ยเราจะมองในเรื่องของการให้บริการไปถึงประชาชนและเอกชน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่ากรมใดกรมหนึ่งให้บริการขึ้นมายกตัวอย่างเช่น กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะ flagship ของเขาก็ต้องมีในเรื่องอยู่ดีกินดีสังคมปลอดภัยที่เป็น flagship ของเขา
อืม
ถูกไหมครับ อย่างในบางหน่วยงานเนี่ย flagship ของเขาอย่างสภาพัฒน์เนี่ยเป็นเรื่องการ foresight เศรษฐกิจในอนาคตที่เป็น flagship ของเขา ซึ่ง flagship แต่ละกรมกองไม่เหมือนกัน แต่ต้องมี
อืม หลักการแรกก็คือการกำหนด flagship หรือเรือธงของเราแล้วข้อสองล่ะครับ
ครับผม ข้อสองเมื่อเรามี flagship แล้วเนี่ยในยุคดิจิทัลนะเป็นยุคที่เรียกว่ามีพลวัตสูง เป็นยุคที่ทำให้หลายคนเนี่ยสามารถเนี่ยเชื่อมโยงกันได้ได้มากขึ้นนะครับ อันที่สองเราต้องมองหาหรือ look around เลยว่าใครเป็น partnership ของเราได้ ดังนั้นในข้อที่สองเนี่ยผมจะใช้คำว่า partnership partnership ของท่านอาจจะเป็นพนักงานของท่านเองส่วนหนึ่ง อาจจะเป็นที่ปรึกษาของท่านส่วนหนึ่ง อาจจะเป็น partner ที่ถ้าเป็นเอกชนก็คือคนที่นำส่งของวัตถุดิบให้ท่าน หรือบางที partnership ของท่านอาจจะเป็นลูกค้าท่านก็ได้อย่างบริษัทอีเกียเขาให้ลูกค้าเนี่ยในการประกวดนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์การออกแบบนะครับมาเป็น partner เขานะครับเราเรียกว่า
อืม
prosumer ไปเลยนะ partnership เนี่ยมันกระจายออกไปนอกเหนือจากองค์กรแล้วในปัจจุบัน
ว้าว
แต่ต้องมี flagship ก่อนจึง ถ้า flagship ดี partnership ก็จะดี ถ้า flagship กว้าง partnership ก็จะกว้างขวางไปด้วย
ว้าว ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีมิตร ผมใช้คำว่ามิตรเนาะคือจะช่วยให้เราเนี่ยไปถึงยังเป้าหมายหรือ
ใช่ครับ อืม
flagship ที่เราตั้งธงไว้ได้อย่างถูกต้องและก็ถูกที่ถูกทางด้วย
ใช่ครับ
มี flagship แล้วมี partnership แล้ว แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับอาจารย์
คำที่สามเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันนะครับ แต่ผมขอเรียกรวมๆกันเลยนะ ต้องมี digital shift
ว้าว
คำว่า digital shift ก็คือขับเคลื่อนเนี่ยด้วยความสะดวกรวดเร็วถูกต้องทุกที่ทุกเวลา
ครับ
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถ้าเราดูมี flagship ที่ดี มี partnership ที่เหมาะควร แล้วสุดท้ายมี digital shift เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนคนที่อยู่ในทีมงานไปสู่ flagship ที่เราคาดหวัง อันนี้แหละครับคือในในสามส่วนที่ผมหยิบยกขึ้นมาในวันนี้
เรียกว่าเป็นหลักการสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กร และออกแบบองค์กรให้เป็นองค์กรดิจิทัลให้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ในตอนเหลือเวลาอีกนิดหน่อยอยากให้อาจารย์ช่วยสรุปหน่อยครับว่า
ฮะ ได้เลยครับ
สาม อย่างนี้เนี่ยถ้าให้เป็นรูปธรรมเนี่ยเรามีเคสอะไรเป็นตัวอย่างให้พอเห็นได้ไหมครับ
ครับ ในส่วนของรูปธรรมเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่ง flagship เนี่ยเราไม่สามารถทำทุกบริการองค์กรภายในคืนเดียวหรือภายในปีเดียวได้
<chuckles> ใช่
งั้นรูปธรรมเนี่ยก็คือต้องเลือกบางส่วน จริงๆแล้วในการเลือกเนี่ยผมจะยกในบทถัดไป แต่ต้องเลือกบางส่วนนะฮะในส่วน partnership ก็เหมือนกัน
ครับ
จะดูคนที่มีความพร้อมในเรื่องของ competency แล้วก็ behavior ไปด้วยกันนะครับก็ต้องเลือกบางบริการขึ้นก่อน
อืม
Digital Shift ก็ต้องดูความคุ้มค่าของงานจุดนั้นจุดเดียวให้ไปด้วยกันก่อนนะครับ
อืมก็คือให้เหมาะสมแหละกับบริบทที่เกิดขึ้น
ครับผม
ตะกี้อาจารย์บอกว่าจะโยนไปบทถัดไปครับ แสดงว่าในตอนหน้าเดี๋ยวเราจะเห็นแนวทางในการพัฒนาองค์กรดิจิทัลอย่างเป็นรูปธรรมกันครับ